วันนี้นะครับก็จะพามาสถานที่ออกเดทกลางเมือง ที่หนึ่งนั่นก็คือหอศิลป์กรุงเทพนั่นเองรอบก่อนเนาะเรามาที่ร้านพาราไดนะฮะก็พูดถึงหอศิลป์แต่ว่าไม่ได้พาไปเดินดูในหอศิลป์เลยว่ามีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวพาไปเดินดูดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงแต่จริงๆมันก็มาไม่ยากนะก็ลง เอ็ม อาร์ ที สนามกีฬานะครับแล้วก็ มันติดกันเลยอ่ะก็คือเดินเข้ามาอยู่ฝั่งตรงข้าม เอ็ม บี เค กับสยาม Discovery นะครับมาไม่ยากเอ่อแต่ว่าถ้าเกิดจะพาใครมาเดทอ่ะ ก็แนะนำว่ามันน่าจะต้องเป็นคนที่แบบชอบศิลปะถ้าเกิดแบบว่าจะชวนใครมาเดทแล้วเขาไม่ชอบศิลปะพี่ว่าอาจจะงงเนาะแล้วก็ที่นี่นะครับก็มีหลายนิทรรศการจัดหมุนเวียนกันไปเนาะก็ลองเช็คดูกันได้นะครับอย่างปกติเนาะประเทศที่แบบ เจริญเจริญก็จะมีอย่างที่เกาหลีใต้ใช่ไหมครับอยู่กลางเมืองเลยอย่างที่ญี่ปุ่นก็จะมีโมริอาร์ตหรือว่าจะเป็นลูฟหรือจะเป็นพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ต่างๆทั่วโลกเนาะเอ่ออย่างที่สิงคโปร์ก็จะจัดอยู่เรื่อยๆแล้วของบ้านเราก็เอาจริงๆแล้วก็อาจจะ เล็กที่สุดละแต่ว่าเออก็ดีกว่าไม่มีเลย <laughs> นั่นเองนะครับ นี่ก็จะมีหลาย exhibition ตรงนี้จริงๆเนี่ยคือเขาก็จะเริ่มตกแต่งเอ่อไม่ได้ตกแต่งสิก็คือจะโชว์ผลงานศิลปะ ตลอดทางเลยแล้วก็ที่เนี่ยออกแบบด้านบนดีกว่ามันจะเป็นเหมือนแบบเดินขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ต้องใช้บันไดเลื่อนแต่ว่าช่วงชั้นชั้นอะไรวะ <laughs> ชั้นตอนนี้เราอยู่ชั้นอะไรชั้นสามหรอ โอ้ใช่ ชั้นเจ็ดถึงเก้าเนี่ยไม่ต้องใช้บันไดเลื่อนมันจะเป็นการเดินวนขึ้นไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะจ๊ะ จ้าดาดูดิ ผลงานเพียบแล้วก็จะมีร้านค้า เก๋ๆเฮ้ยอันนี้เป็น ขายพวกสีพ่น figure หรือแบบทำงานศิลปะนะครับ นี่ก็ดีนะ แต่คือ ไงดีอะคือบ้านเราอะศิลปะมันไม่ได้ถูกการสนับสนุนขนาดนั้นเนาะจริงๆทุกๆองค์ประกอบของชีวิตมันมีศิลปะเกี่ยวข้องหมดเลยนะไม่ว่าเราจะซื้อสบู่น้ำยาปรับผ้านุ่มเอ่อแปรงสีฟันยาสีฟันนะทุกอย่างมาใช้ศิลปะเข้าไปหมดอะถ้าถ้ารัฐบาลสนับสนุนหรือมีหน่วยงานสนับสนุนดีอะพี่ว่ามันจะไปได้ไกลเนาะอย่างที่แบบเราไปญี่ปุ่นหรือไปเกาหลีใต้เราจะเห็นเลยว่าแพคเกจจิ้งอะไรอย่างเงี้ย ดีมากนะฮะ มีร้านหนังสือด้วย มีร้านปริ้นงานด้วยมีของขายกระจุกกระจิก ด้วยนะครับ ดีนะ ฝั่งตรงนู้นน่าจะยังไม่เปิด วันที่สิบจูนก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่เปิดแล้วดิ ไปดูกันดีกว่า ตาดาน งานศิลปะเต็มเลย แล้วก็จะมีเด็กๆนี่แหละ มาดูเป็นเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น exhibition หนึ่ง อันนี้เข้าไปดูได้ป่ะครับ
เข้าดูได้
อุ้ยแต่ชอบตั้งแต่ทางเข้าเลย อันนี้เป็นเป็น digital digital print อันนี้เป็นรูปอะไรอะครับ
อ๋อมันเหมือนอ่าธรรมชาติพวกภูเขาป่า
อ่า แล้วก็มาปริ้นบนวัสดุที่เป็นออร์แกนซ่านะครับ แบบ sheer นิดนึง ก็ได้ความรู้สึกนึกเข้าไปข้างในได้เลยใช่ไหม
ได้ครับได้เลย
ประตูนี้
ใช่
โอเค ขอบคุณครับ ท่าดาน โดยปกติแล้วก็คือจะมีกฎนะครับว่าเอ่อไม่แนะนำให้ไม่ควรดีกว่า ไม่ควรเอ่อดื่มเครื่องดื่มทานอาหาร แล้วก็สัมผัสงานศิลปะนะครับ เฮ้ย ดู อ๋อ artist คือคุณสุทธิภา นะครับ สวยว่ะ มันมีความโรแมนติก เอ่อ ชอบที่เขาใช้งานขาวดำอ่ะ Oh my god this is so interesting อ่ะ lighting สวยมากเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่า แต่คือที่พื้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเงาของแสงที่มันผ่านสะท้อนมาบนต้นไม้อ่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นงาน Oh my god เป็นเหมือนงานใช้ปากกา สีดำหมึกดำอ่ะ ขีดทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นอุ้ยอันนี้โหดมากเลยนะ คือแบบกั้นหายใจวาดอะแบบเกิน เฮ้ย ชอบที่การจัดวางจัดแสดงทั้งหมดแบบ ดีจังอะอันนี้เป็นหมวดหมู่ของดอกไม้ละ เมื่อกี้ก็จะเป็นสัตว์นะครับ โห สวยมาก อันนี้เป็นเหมือนพู่กันจีนเหมือนกันนะอุ้ยโหดอะโหดอะโหดรู้เลยแบบ ใช้ความพยายามสมาธิ แล้วก็ความพยายามแบบมุ่งมั่นสูงมากนะสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสมาธิสั้นอะไรอย่างเงี้ย ลองฝึกวาดก็ได้นะครับ อุ้ยของจริงมันสวยกว่าเว้ย ถึงวันที่ยี่สิบนี้เองอะโอ้ยสวยจังเลย มันเกินไปว่ะ อันนี้ก็คือเข้าสู่อีกโซนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ Extravaganza มากๆโหยงานโหดมาก เป็นเรื่องราวของต้นไม้ในมุมที่ถูก เอ่อ เหมือน close up แค่ part หนึ่ง ไม่รู้ว่าถ้าเกิดส่วนตัวนี้อาจจะเป็นการมองผ่านช่องกระจก ในบ้านหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ แต่คือหุยอันนี้โหดว่ะ อยากให้มาดูกันเองอ่ะ มันใหญ่มาก มาก แล้วก็จะมีเป็น หนูเหรอ หนูคือคนในคลิปหรือเปล่า ตกใจหน้าคล้ายด้วย <laughs> นี่ก็จะมีเป็น ผลงานแล้วก็มีหูฟัง แต่โดยพื้นฐานถ้าเกิดคนมีคนก็คือเสียงดังไม่ได้นะจ๊ะ เป็นมารยาทพื้นฐาน ไอ้ step นั้นคือเดินขึ้นไปได้หรือเปล่าอะครับ น้ำจริงเหรอ โอ้ไม่ใช่อะคริลิกอ๋อ อันนี้อย่าเผลอเดินกันนะจ๊ะ ดีนะถามก่อน <laughs> นี่มันเป็นน้ำ เฮ้ยมันเกินไปอ่ะ อันนี้มันขนลุกอ่ะเอ้ยขนลุกจริง มันเป็นงานที่แบบ คือถ้าเกิดคนมองมองจากทางภาพอย่างเงี้ย มันจะ ไม่ชัดในรายละเอียดอ่ะ คือแต่ละภาพอะฮะมันจะใช้เหมือนเป็นหมึก ค่อยๆขีดอ่ะ แล้วนี่มันไซส์มันใหญ่มากนะ ต่ออันอ่ะ มัน A เอ ศูนย์หรือเปล่าไม่มั่นใจอ่ะ โคตรถึกเลยอ่ะ หุยใช้เวลานานขนาดไหนเนี่ย โอเค โหดมากปะนี่คือทางออกนะครับ ก็เฮ้ยขนลุกจริงอ่ะ ชอบมากเลยงานอะไรอย่างเงี้ย มันเกินไปคุณมา เนี่ย พาแฟนมาออกเดทดูอะไรอย่างเงี้ย happy เลย เออเนี่ยแต่เนี่ยก็ก็ก็ ย้อนกลับมาที่ว่านี่คือแค่เนี้ย made my day แล้วอะ แต่มัน ตื้นตันว่ะ appreciate กับอะไรแบบนี้มาก เอาละโซนด้านบนเขาไม่อนุญาตให้เอ่อถ่ายวิดีโอนะครับ หรือถ้าเกิดถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ต้องมีการขออนุญาตพิเศษนั่นเองเราก็ต้องทำตามกฎเนาะแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็จะมีงานเทศกาลหมุนเวียนมาอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะจ๊ะก็เป็นสถานที่หนึ่งที่พี่ว่าเอ่อได้ใช้เวลากับคนที่เราชอบเนี่ยแน่นอนเนาะเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ day tour บี เอ ซี ซี หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพนั่นเองนะครับก็ เอ่อที่นี่ก็มีครบทุกอย่างแหละ ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่เนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งกาแฟแล้วก็ช็อกโกแลตด้วยซ้ำแล้วก็มีร้านขนม มีร้านข้าว มีร้านขายของที่ระลึกแบบการดีไซน์เก๋ๆแม้กระทั่งเอ่อร้านที่ขายสีด้วยนั่นเองนะครับ ก็ มีที่เดียวเอ้ยมาที่เดียวได้ทุกอย่าง คุ้มไม่ต้องเสียเวลาไปหลายที่แล้วก็เดินทางสะดวกอยู่กลางเมืองเลยนะเอ่อถามว่าเฮ้ยพี่ฮาร์ทเราแบบ พามาดูงานศิลปะมันได้อะไรวะพี่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะส่วนหนึ่งเราได้อยู่กับเขา <laughs> เราได้อยู่กับเขาสองคนอะไรอย่างงี้แล้วก็เอ่อได้ศึกษาในสิ่งที่เรายังไม่ได้เห็นในสิ่งที่เขาปิดบังเอาไว้ ยังไงยังไงก็คือแบบสมมุติเขาแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่มันดูเนี้ยบอะแต่ไม่ได้หมายความว่าเอ่อจิตใจของเขามันจะเป็นอย่างเสื้อผ้า ถ้าเกิดมาพาเขามาดูงานศิลปะเนี่ยครับแล้วเขาหยุดที่ผลงานชิ้นไหน ให้เอะใจเอาไว้ก่อนเลยว่าเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่connect เชื่อมจิตเชื่อมใจกับใจของเขานั่นเองนะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้นะที่เราไปดูผลงานก็จะมีความสงบความโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยความเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราจะรู้แล้วอ๋อเขาเป็นคนแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดเขาไปหยุดไอ้ตรงผลงานที่มันดูแบบ dark side อะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราต้องระมัดระวังเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้พร้อมที่จะมีความรักแล้วเข้ามาในความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์มันจะกลายเป็นแบบ toxic relationship แน่นอนเนาะอันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบอันตรายอ่ะแต่คือเนี่ยงานศิลปะมันสามารถบอกได้ว่าคนที่เรากำลังพูดคุยอยู่เนี่ยมันเป็นคนแบบไหนอุ้ยเขาเป็นคนแบบไหนนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากให้ไปที่อื่นไปที่ไหนแบบเฮ้ยแนะนำที่เดทอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์มากันได้แต่ว่าขอแบบอย่าแปลกมากไม่ร้อนมากอะไรอย่างเงี้ยไปได้ก็จะไปนะจ๊ะ <laughs> โอเค ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอให้มีคนรักที่ดี ไวๆกันทุกคนเลยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับบาย